ความรักเกิดตอนไหนคะ
พอใกล้ๆจบสักปีกว่าจำได้แต่ที่เล่นที่โรงแรมแห่งหนึ่งไปเจอนักร้องคนหนึ่งก็เขาชื่นชอบเราอะนะว่าเอ้ยคนนี้เล่นดีจังก็ตามสไตล์นักดนตรีเวลาเล่นดีๆนักร้องก็จะชอบก็คบกันแต่ก่อนที่คบกันเนี่ยผมเคยเจอนักดนตรีรุ่นพี่ทำไมพี่แต่ละคนทำไมเปลี่ยนแฟนบ่อยจังแล้วทุกคนสวยหมดเขาบอกว่า ไอ้หนึ่งวันหนึ่งอ่ะเล่นดนตรีเก่งๆอ่ะเดี๋ยวผู้หญิงก็มาเองแต่ว่า วันที่ผู้หญิงเหล่านี้มาพี่รู้เลยเองเดี๋ยวเองก็หยุดซ้อม ถ้าตอนนี้อยากซ้อมอะไรเองซ้อมเต็มที่นะผมไม่เชื่อ ผมก็เชื่อเฮ้ยโหขยันขนาดนี้คือ ยังไงก็ต้องซ้อมอ่ะคือไม่มีเพลงฟังอ่ะมันไม่ได้เริ่มคบกับผู้หญิงคนนี้
ไม่มีอะไรหยุดเราได้หรอก
ค่ะ
พอคบเสร็จปุ๊บ เป็นจริง กลับกลายว่าสิ่งที่เราเคยทำงาน ผมก็ไม่ค่อยได้ทำงาน ก็ลาออกมาเอ้ย เด็กคนสมัยก่อนเขาจะเวลานักร้องไปร้องเขาจะมีแฟ้มเยอะ
ค่ะค่ะ
เป็นเด็กหิ้วโน้ตอ่ะหิ้วแฟ้มโน้ต <laughs>
ตามเขาเหรอ เหรอแค่ตาม
ตามเขาก็คือ มันเป็นนักร้องวิ่งไงนักร้องวิ่งตามที่นี่ผับนี้ผับนี้ผับนี้ก็หิ้วโน้ต
ค่ะค่ะ
ช่วยเขาถือแฟ้มโน้ตอะไรเงี้ย
เราก็ไม่
โถ
ได้เงินสิ
ไม่ได้เงินพอตอนเช้าต้องไปโรงเรียนก็ตื่นไม่ไหว
อืม
จำได้เลยห้องพักอยู่ แถวลาดพร้าวครับ
ค่ะ
ลาดพร้าวผมต้องเรียนนาฏศิลป์โอ้โหจากลาดพร้าวมาสนามหลวง มันรถติดตอนเช้าอะ
ค่ะ
ผมหยุดทุกอย่างไม่น่าเชื่อว่า มันหยุดทุกอย่างนี้
แต่ก่อนสู้ตายจะตายเนอะอยู่ตรงไหนก็ไปเรียนได้ค่ะ
ใช่ใช่ พอมีผู้หญิงคนนึงปุ๊บหยุดเลย
หยุดเพราะเรา หลงอย่างเงี้ยเหรอหลงอยากอยู่ใกล้ตลอดเวลา
น่าจะหลงอ่ะ น่าจะประมาณนั้นผมว่านะ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้ซ้อมเลยใช้ชีวิตแบบนี้เกือบปีดีไม่โดนรีไทร์ออกมา
ค่ะ
อ๋อแปลว่าตอนนั้นจากที่บอกว่าเรียนดีก็พังหมดทุกอย่างเลย
ก็เกือบ ก็พังหมดเลยแล้วก็กลับตัวมาได้ตรงที่ว่ามันทะเลาะกันพอทะเลาะกันปุ๊บ สิ่งแวบแรกในหัวเข้ามาปุ๊บมันเหมือนภาพพ่อแม่เข้ามา ภาพพ่อเข้ามาก่อนเลยว่า พ่ออยากให้ผมเรียนจบ เพราะว่าในตระกูลเราไม่เคยมีใครเห็นใบปริญญา
อืม
เขาอยากให้เห็นแบบเฮ้ยเราเด็กสลัมนะอยากให้มี ใบปริญญาติดตัวไว้ก็ พยายามไปเรียนให้จบ
ทะเลาะกันในตอนนั้นเราทะเลาะกันเรื่องอะไรคะในเมื่อเราใช้เวลาด้วยกันตลอด
น่าจะเรื่องไร้สาระมากครับน่าจะเรื่องเงินแค่จัดงานวันเกิดอะไรเงี้ยจะต้องซื้อของอะไรบอกว่ามีตังค์หรือเปล่าไม่มีตังค์ก็อะไรสักอย่างเนี่ยมันดูถูกเราอะ คือพอดูถูกปุ๊บมัน
อืม
กลับกลายเป็นเรื่องแล้วเขาก็พยายามมาง้อนะ
ค่ะ
แต่บอกว่าเราเลือกแล้วเพราะเราภาพของพ่อที่บอกว่าเรียนให้จบนะลูกกับสิ่งที่เราเคยพูดกับตัวเองที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จะมีองค์พระพิฆเนศอ่ะ
ใหญ่ๆ
ใช่ผมก็มาบอกท่านว่า ผม จะพยายามเล่นเปียโนให้ได้โดยที่ผมจะไม่เรียนเลยผมจะไม่เรียนเปียโนตลอดชีวิต
อืม
ผมสาบานครับว่าผมจะไม่เรียนเลยผมดูที่ว่าผมทำได้ไหมแล้วผมจะต้องทำให้ได้
ค่ะ
มันก็เลยภาพนี้ทุกอย่างมันกลับมาว่าเฮ้ย เราลืมคำสัญญาอะไรไปหรือเปล่า หลังจากนั้นคือหยุดเลยครับก็คือเขาพยายามมาง้อไงก็ไม่ได้กลับไปเหมือนเดิมแหละ
อืม
จริงๆมันก็เหมือนวัดใจนะมัน
เราก็กลับมา
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะจะเรียกบังเอิญก็บังเอิญนะ
ค่ะ
ก็ซีรีส์อีกนะพี่ฉอดนะ
มีความรักมายังเป็นโจทย์
ใช่ไหม
ยัง
เลย
มันแวะมาเพื่อมาเป็นโจทย์ของชีวิตน่ะ
คงเป็น ยังคง
ค่ะ
เราก็ผ่านไปเราไม่ได้บอกว่าเขาผิดด้วยนะ
ให้เราเลือก
ค่ะ
เขาไม่ผิดครับเขาไม่ผิด
ณวันนั้นอยู่ในภาวะอกหักไหมหรือไม่มัน